ตั้งใจเรียนนะลูก อนาคตจะได้สบาย
คุณได้คิดถึงอนาคตของเราบ้างไหม คุณได้วางแผนอนาคตของเราไว้บ้างไหมอะ
ยายฝากด้วยนะลูก อนาคตยายก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้น เพราะยุทธศาสตร์ชาติจะช่วยสร้างอนาคตประเทศไทยให้เป็นอนาคตของพวกเรา มาเปลี่ยนการจราจรที่ติดขัด เป็นการเดินทางที่ฉับไว โยงใยอย่างทั่วถึง เปลี่ยนการเรียนรู้แบบเดิมๆ ให้เป็นการเรียนรู้แบบใหม่ ให้เด็กไทยก้าวไกลในทุกพื้นที่ เศษอาหารเศษขยะเหรอ ก็เปลี่ยนเป็นก๊าซชีวภาพไปเลย สร้างให้เป็นพลังงานในรูปแบบใหม่
เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 6.8 ที่บริเวณนอกชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราประเทศ
ถ้าเรื่องภัยพิบัติ การแจ้งเตือนไม่ได้มีแค่ในทีวี ทุกคนในเขตพื้นที่จะปลอดภัยพร้อมรับมือ เกษตรกรเลิกตรากตรำเพราะจะเป็น smart farmer สร้างรายได้งอกงาม จัดการได้ด้วยปลายนิ้ว พร้อมกับการเดินหน้าสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ ในพื้นที่ EEC ผู้สูงวัยก็อุ่นใจจะปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี มีระบบราชการแบบใหม่ที่ไร้เอกสาร เชื่อมต่อทุกหน่วยงาน ติดต่อรับบริการด้วยแอปพลิเคชัน น้ำมันแพงไม่เป็นไร เพราะมีพลังงานทางเลือกใหม่ รถยนต์โลดแล่นเองได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ กระจายความเจริญ สร้างชุมชนให้เข้มแข็ง เริ่มจากสังคมเล็กๆ เริ่มจากครอบครัว เรื่องอนาคตไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้ไปไกล ไกล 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 และไกลไปกว่าที่เราคิด สร้างชีวิตใหม่ สร้างประเทศไทยให้ดีกว่าเดิม อนาคตที่พวกเราสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ ยุทธศาสตร์ชาติ อนาคตไทย อนาคตเรา